ใครเห็นหน้าจอนาบ้างคะ เห็นหน้าจอคุณนายัง มีคนเห็นหน้าจอคุณนาไหมคะ เห็นไหมนะคะ กด9มานะคะ กด9มานะคะ โน้ตบุ๊กเอาให้ลูกนะคะ ดูการ์ตูน <laughs> นะคะ เดี๋ยวขอแวะไปอ่านดูคอมเมนต์ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เห็นนะ คุณนาขอแวะไปอ่านดูคอมเมนต์เพราะว่าโน้ตบุ๊กให้ลูกล่อลูกอยู่นะคะ คุณนาสอนลูกสอนพวกพี่ด้วยนะ แล้วก็ดูลูกด้วย คุณนาเลยเอาโน้ตบุ๊กไปล่อลูก ไม่ให้เขากวนคุณนานะคะ นี่คือคำว่าแม่นะคะทำได้ทุกอย่างนะคะ ใครบอกว่าไม่มีเวลาเรียน คุณนาไม่เชื่อหรอก โอ้ โทรไปหานักเรียน โทรไปหานักเรียน17 บาท นะคะ มีเวลาเรียน ไม่มีเวลาเลยค่ะ ลูก ลูกยุ่ง คุณนาไม่เชื่อหรอก มันเป็นแค่ข้ออ้าง หลายๆคนโทรไปหานักเรียน อ๋อ ยุ่งอยู่ ไม่ว่างเลย ไม่ว่างเรียนเลยค่ะ เป็นไงคะ เรารู้เลย เราเป็นแม่ <laughs> มันเป็นข้ออ้างของคนที่เขาไม่เปิดโอกาสในตัวเองนะคะ นี่คือ Facebook คุณานะคะ นี่ Facebook คุณานะ ก่อนที่เราจะทำคอนเทนต์ ก่อนที่เรานะคะ นะ เราเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะ เราปรับทั้งโปรไฟล์ ปรับทั้งปกหลังเลยนะ มันสำคัญมากเลยนะทุกคนนะ มันสำคัญมากเลยในการที่แบบว่าพี่จะเขาเรียกว่าโปรโมตตัวเองเนาะนะคะ มันสำคัญมากเลยนะคะ ใครที่จะโปรโมตตัวเอง พี่ต้องดูโปรไฟล์ตัวเอง โปรไฟล์สวยยังนะ ปกหลังสวยยังนะคะ นะ นี่ค่ะ นี่คือ Facebook คุณานะคะ นี่คือผู้ติดตามมาคุณาก็ไม่ได้เป็นคนธรรมดาไงเราเป็นคนธรรมดานะคะ คนติดตามเราดูตรงนี้นะ คนที่ติดตามเราดูตรงนี้นะคะ เราเป็นบุคคลธรรมดานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วใครที่ยังนะคะ ไม่สร้างคอลัมน์นะ ที่ไปสร้างมานะ ความสำเร็จพี่อ่ะ ทั้งชีวิตเนี้ยมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากการสำเร็จสิ่งเล็กๆน้อยๆ พัฒนาตัวเองไปนะสำเร็จเล็กๆ พี่ก็สามารถมาสร้างนะคะ character ได้เนี่ย มาสร้างอัลบั้มได้นะนะคะ วันมีส้มโอสอนนะคะ เนี่ย มีส้มโอสอนเห็นไหมนะคะ ผู้ติดตามใคร ผู้ติดตามนะคะ ใครที่ยังไม่มีเพื่อนครบนะคะ นะ ตอนนี้เพื่อนกี่คนแล้ว ตอนนี้เพื่อนกันมีกี่คนคะ ทุกคนมีเพื่อนกี่คนคะ ทุกคนมีเพื่อนกันกี่คนเอ่ย พี่ๆมีเพื่อนกันกี่คนคะ พิมพ์มานะ ไหน <laughs> พิมพ์มามีเพื่อนกันกี่คน พิมพ์มาค่ะสารภาพตัวเองมา วันนี้ใครเรียนกับคุณนานะ ต้องรีบไปเพิ่มเพื่อนแล้วนะ ไม่ได้นะ เราทำออนไลน์เราต้องเพิ่มเพื่อนให้ได้นะคะ กี่พันคน เราต้องเพิ่มกี่พันคนคะ กี่พันคน Facebook สามารถเพิ่มเพื่อนได้ทั้งหมดกี่พันคนเอ่ย Facebook นะไม่ใช่เพจนะ Facebook นะ พิมพ์มาไหนใครรู้นะคะ5,000ถูกต้องถูกต้อง 5,000 คนใช่ถูกต้อง แล้วพวกพี่อ่ะ เป็นนักอะไรนักขายพี่เป็นนักขายแล้วมีเพื่อนกันกี่คน นี่คือโจทย์ข้อแรก นี่คือโจทย์ข้อแรกที่พี่ต้องไปทำการบ้านนะคะ โอเคไหมโจทย์ข้อแรกพี่ไปทำการบ้านมาค่ะ ที่พี่บอกว่ายังขายไม่ได้กัน มันก็มาจากตรงนี้ด้วย นี่คือปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่ยังบอกว่าขายไม่ได้ นะ ตรงนี้มีส่วนเหมือนกันนะคะไปปรับปรุงนะคะนี่คือโจทย์ข้อแรกพี่ไปทำการบ้านมานะโอเคนะ นะคะ ต่อมานาจะพาพี่ไปดูเรียวค่ะ นี่คือเรียวนะ นี่คือเรียวทุกคน นะคะ ไหนใครมีบ้างไหนใครมีแล้วนะคะ มีบ้างยังเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถ้าใครจะเข้าดูกดตรงนี้นะ ถ้าตรงนี้เป็นการเพิ่มนะ อันนี้ดู อันนี้เพิ่มคลิปเราจะเพิ่มคลิป เก็ตไหม เพิ่มคลิป โอ้โห สอนแบบเรียลไทม์มากเลย <laughs> ตรงนี้ไว้ดูตรงนี้พี่ เวลาพี่จะเพิ่มคลิปพี่เพิ่มตรงนี้เก็ตไหม เก็ตไหม โอ้โหยุงก็เยอะเก็ตไหม ไหนเดี๋ยว เข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อน get ยัง ทันนะ get โอเคอ่ะโอ้ยอีกเครื่องหนึ่งโน้ตบุ๊กลูกสาวน่ะมันดูค่ะลูกสาวดู นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมทีนี้คุณอาจะไปดูเรียวตัวเองนะ คุณอาจะไปดูเรียวตัวเองก็คือดูตรงนี้นะ ใครไม่มีรีบทำนะมันทำได้นะเรียวนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหดูคุณอาสิ นี่เห็นไหมมีหลายรูปแบบมากเลยเห็นไหมเห็นไหมโอ้อันนี้ได้เยอะเนาะเดี๋ยวคนมาดูเยอะเนาะโอ้อันนี้ก็คนมาดูเยอะมากเลยเห็นไหม นะคะแสดงว่านะคะ มีคนสนใจเยอะนะคะ นี่เห็นไหมนี่คุณอาขายก๋วยเตี๋ยวเห็นไหม นะคะ มีหมดเลยอย่าให้มันซ้ำอะไรที่มันสร้างสรรค์ทำไปเลยไม่ต้องรอให้ perfect ไม่ต้องรอให้ดูดีก่อน ดูดีอ่ะ วันนี้เราไม่ได้ทำหรอกไม่ต้องรอให้อะไรมัน perfect เราลงมือทำเดี๋ยวมันก็จะเริ่ม perfect จะเริ่มลงตัวไปเองเห็นไหม อันนี้ก็รีวิวตัวเองเห็นไหม นี่นะคะเห็นไหมโอ้คนดูเยอะไหมเห็นไหมเห็นไหม คนดูเยอะไหมนี่เห็นไหม นะคะ นี่เห็นไหม ทุกคนดูสินี่ค่ะ ทำยัง ทำกันยังคะ เห็นไหม นี่นะคะ แม่ค้าออนไลน์ชีวิตเข้างานแคมป์ก็มี ไปงานเปิดตัวก็มีไปไหนก็ลงหมดเลย เก็บไว้ทำไมอุ้ยเปลืองแบตนะคะ อย่าเก็บไว้นะคะนี่เห็นไหมมีทุกช็อตชงโกโก้ อย่าไปทำแค่ ซ้ำๆน่ะ โอ้ซ้ำๆอย่างเดียวต้องหลากหลายบ้างไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยว เป็นไงบ้างกินก็ต้องมีนะคะ นะคะคนเราต้องมีหลากหลายสีสันนะให้เขาได้ดูนะ นี่ค่ะเห็นไหมพี่กันเห็นไหมพี่กันเราก็ลงนะคะ มีคลิป หลังบ้านเห็นไหมคลิปหลังบ้านปีกนกน่ะ รู้ไหมไปเอาตรงไหน นะคะโอ้อันนี้เยอะเนาะอุ้ยเดี๋ยวนะคุณอาหลุดออกจากหน้าจอ คุณอากดผิดแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้กดผิด กดไปโดน cursor นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ นะคะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นนะ เห็นนะทุกคนเห็นนะทุกคนต้องทำนะ เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าอะไรคะ นี่เห็นไหมล่องเรือนี่ ใครติดเรือล่องเรือยอชต์บ้างเห็นไหมต้องติดนะ เราต้องมีไปเที่ยวบ้านใครไปบ้านแม่โน้ตนี่ไปบ้านแม่โน้ตคุณนาก็ทำนะนี่ไปด้านคุณโน้ตนะคะ นะคะ เห็นไหม ไปสอนนะคะเนี่ยพานักเรียนเข้าบูมออนทัวร์นะคะ บูมออนทัวร์นะพรุ่งนี้ใครไป อะไรนะ บูมออนทัวร์อยู่ที่เวียงจันทร์บ้างคะนะนี่เข้าตึกเดียคอน เข้าเดียคอนก็ต้องมี เข้าทีไรก็ต้องมีนะคะคอนเทนต์ นะคะอย่าลืมทำคอนเทนต์กันนะไปที่ไหนทุกที่ไปที่ไหนแม้แต่ไป เที่ยวตรงไหนไปทำบุญตรงไหนพี่ทำคอนเทนต์ออกมาเลยนะคะ นะนี่มีส้มโอเห็นไหม นี่อันนี้ชีวิตโคตรเศร้าเลยตัวนี้ นะคะ ถ้าใครอยากดูตัวอย่างก็เข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook คุณานะคะ นี่เห็นไหม นะคะมีหมดทุกรสชาติเลย ไม่น่าเบื่อไม่จำเจนะคะ แล้วดูอันนี้สิทุกคน ว้าวไหม ทุกคนว้าวไหมดูคนดูกี่แสนคน คนผ่านไปผ่านมาคนมาดูกี่แสนคนทุกคนดูสิ เปิดตัวพีพีกฤษฏ์ดูสิ ตัวเลขเท่าไหร่เนี่ย แสนนะคนเข้าถึงน่ะ คนเข้าถึงน่ะ เป็นแสนเลยนะ เห็นไหม นี่คือการนะคะลงเรียวนะเรียวจะช่วยเปิดค่ามองเห็นได้ดีมากถ้าใครเล่น Facebook เนาะถ้าใครเล่น Facebook นะคะเรียวช่วยเปิดค่าการมองเห็นได้ดีมาก นะคะ มันได้สื่อสารว่าเรานะคะคือใคร นะคะเราทำอะไรนะนี่ค่ะ หมดแล้วค่ะมีแค่นี้ค่ะ โอเคนะ คะ ไหนใครจะไปทำบ้างเรียว โอ้โห เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์หน่อย <laughs> ไหนใครจะไปกลับไปทำบ้าง เรียวใครกลับไปทำบ้างคะ เขาทำเถอะนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขานักเรียนแม้กระทั่งนักเรียนนะที่เราดูแลเขาเราต้องมี Facebook นักเรียนไหมถามหน่อย เราต้องมี Facebook นักเรียนไหมเวลาเรารับนักเรียนมา มีไหมต้องมีไหม ต้องมีไหมคะ ทำนะกลับไปทำเขาดูเราด้วย เป็นครูพี่เลี้ยงจริงหรือเปล่า นะคะแล้วทำคอนเทนต์ได้หรือเปล่าไหนไปดูตัวอย่างครูพี่เลี้ยงสิ ครูพี่เลี้ยงโพสต์บ้างไหมเนาะ เนาะต้องใช้คำนี้เลยครูพี่เลี้ยงโพสต์บ้างไหมเนาะแล้ววันจันทร์เราเรียนเรื่องอะไร เราเรียนเรื่องการปรับ Facebook Profile ให้เป็นมืออาชีพวันที่2เรียนเรื่องคอนเทนต์ แล้วเราเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนอย่าง นะคะไม่แปลกเลยที่เขา ดูของเราแล้วโหเงียบมากไม่คึกคืนเลยดังนั้นทุกคนรีบทำการตลาดทุกคนรีบมีตัวตนสร้างตัวตนออกมานะนี่คือสำหรับคนที่ไม่มีต้นทุน คนที่ใช้ปัญญานำทุนในการทำงานนะคะ ต้องเน้นคนที่ใช้ปัญญานำทุนนะคะ เนี่ยค่ะไม่ใช่โอ๊ยไม่มีเงินไม่มีทุนแล้วจบชีวิตอย่าไปจบชีวิตมันต้องสู้เกิดมาแค่หนึ่งชาติ เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะทำได้พ่อแม่ไม่มีเงินทองมากองให้เราเรานี่แหละเป็นผู้สร้างให้เขาขึ้นมาเองนะคะ ชีวิตท้อได้ วันนี้เหนื่อยก็นอนพัก นะคะพรุ่งนี้ก็ลงมือทำต่อแต่ถ้าจนนอนยังไงก็ไม่หาย จริงจนนอนยังไงก็ไม่หายเหนื่อยพักยังไงก็ไม่หาย กระสับกระส่ายเลยแหละนะคะ นะคะ โอเคนะนี่คือการดูเรียวส่วนถ้าพี่จะทำเรียวใช่ไหม พี่ก็กดตรงนี้นะถ้าพี่จะสร้างเรียวขึ้นมานะคะ พี่จะสร้างพี่กดตรงนี้นะเห็นไหมคลิป พี่จะสร้างใช่ไหมพี่กดตรงนี้ กดมานะเราจะสร้างอะไรอ่ะ สร้างก็ ฮะเลือกได้เลยนะคะเลือกวิดีโอได้เลยนะคะ เนี่ย เลือกวิดีโอได้เลย นี่ค่ะเห็นไหม เราเลือกมาแบบนี้เห็นไหม ดูซิแม่คุณากินคอลลาเจนจนเดินได้แต่ก่อนแม่คุณาโดนรถชนขาหัก3ท่อน ก็เดินได้ปกตินะคะกับคอลลาเจนนี่แหละรักษาตัวมา5ปี รักษาตัวมา5ปีเลยนะ คะไม่หายหายาที่ไหนก็ไม่หายโชคดีที่มีบุญเยอะเลยมาเจอดีคอน นะคะถ้าเราจะใส่เสียงก็ได้ เราเพิ่มเสียงเราก็เพิ่มตรงนี้ เราเพิ่มเสียงเพิ่มตรงนี้นะคะ เพิ่มเสียงได้อยากเพิ่มเสียงก็เพิ่มไปนะเพิ่มเสียงเพลงนะคะ คุณอาก็เลือกเพลง นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงนะคะเนี่ยเลือกเสียงเพลง แล้วเราก็กดถัดไป กดถัดไป แล้วพี่เขียนนิดหน่อย นะคะเขียนคอนเทนต์เลย ขอบคุณคอลลาเจน ขอบคุณคอลลาเจน อ๋อพิมพ์ผิดนะคนลบไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอออกจากหน้าจอแป๊บหนึ่งมันพิมพ์ผิดมันลบไม่ได้